สวัสดีค่ะ วันนี้วัลย์ สวนครัวจะพาเพื่อนๆมาตัดหญ้าที่บ้านสวนนะคะ เป็นบ้านสวนของหลานสาวค่ะ มาชมกันนะคะ ค่ะ บรรยากาศต้นไม้เยอะมากค่ะ ต้นไม้มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศในวันหยุดนะคะ มีต้นมะพร้าวน้ำหอมออกลูกแล้วนะคะนะคะ ต้นใหญ่แล้วค่ะค่ะ พาเพื่อนๆมาชมในสวนร่มเย็นมากเลยนะคะ ค่ะ วันหยุดก็พาเพื่อนๆมาเข้าสวนนะคะ นี่ค่ะ กำลังตัดหญ้ากันนะคะ ก็เป็นหน้าบ้านนะคะ หญ้าขึ้นเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ใช้เครื่องตัดเข้าไปชมข้างในกันนะคะ ค่ะ บริเวณในบ้านสวนนะคะ มีมะม่วง ส่วนมากจะเป็นมะม่วงนะคะ ในสวนนี้จะปลูกมะม่วงเยอะมากเลยนะคะ ค่ะ ตัดสองคนเลยนะคะ วันนี้ตัดหญ้าในสวนนะคะ เพราะหญ้ายาวเร็วมากเลยนะคะ ค่ะ ใช้เครื่องลุนแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ข้างหน้าใช้เครื่องเหวี่ยง ในบ้านนี้ก็จะใช้เครื่องลุนแบบนี้นะคะ เป็นสวนมะม่วงค่ะ สวนมะม่วงใหญ่มาก ต้นใหญ่มากเลยนะคะ มะม่วงตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเดินชมบริเวณข้างๆด้วยนะคะ ค่ะ ตัดหญ้าหลานชายมาตัดให้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหน้านะคะ นะคะ เดี๋ยวจะไปเพื่อนๆไปดูศาลานะคะ ศาลาท่าน้ำค่ะ นะคะ ดอกไม้ออกดอกสีขาวสวยงามเลยค่ะ นะคะ เป็นศาลาท่าน้ำนะคะ จะพาเพื่อนๆไปดูดอกบัวที่อยู่ในคลองนะคะ ออกดอกสวยมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นบัวแดงนะคะ บัวแดงนะคะ สายของบัวก็เอาไปทำกับข้าวได้นะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เยอะมากเลยนะคะ คลองตอนนี้ก็รกมีหญ้าขึ้นเต็มเลยนะคะคลองนะคะ เพราะว่าในคลองเนี่ยจะลงไปตัดหญ้ายากมาก น้ำตรงนี้ก็ลึกด้วยนะคะ นี่ค่ะ บัวกำลังออกดอกสวยมากเลยนะคะ ค่ะเพื่อน มีรังนกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆดูนะคะ รังนกมาทำรังไว้นะคะ ที่สวนหน้าบ้านนะคะ เยอะมากเลยรังนก เป็นศาลาที่อยู่หน้าบ้านนะคะ นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปชมบรรยากาศ ข้างในนะคะเนี่ยค่ะ มีต้นเงาะด้วยนะคะ เป็น สวนมะม่วงที่ต้นใหญ่ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปชมหลังบ้านนะคะ นี่ก็เป็นส้มโอนะคะเนี่ยค่ะ มีต้นมะยม หลังบ้านนี่จะติดทุ่งนาแล้วก็มีทิวเขานะคะเนี่ยค่ะ บรรยากาศหลังบ้านจะเป็นแบบนี้นะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ธรรมชาติทุ่งนา นี่ค่ะเพื่อน เดี๋ยวมาดูว่าเขาตัดหญ้าได้เยอะหรือยังนะคะ เดี๋ยวจะเดินมาดูหลานว่าตัดหญ้าไปถึงไหนแล้วนะคะ ตอนนี้ บรรยากาศใน ชนบทนะคะ ก็จะเป็น บรรยากาศที่เย็นสบายค่ะ ร่มรื่น ถ้าเราปลูกต้นไม้ไว้มากๆนะคะ จะเย็นมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็น สวน สวนมะม่วงนะคะ ตัดไปถึง ท้ายทางโน้นแล้วนะคะ ตอนนี้ อันนี้ก็เป็นตะข่ายที่เขาล้อมไว้เลี้ยงไก่นะคะ เนี่ยค่ะ เลี้ยงไก่ชนนะคะ ไก่พื้นบ้านนะคะ ไก่ชน นะคะ จะมี สวน ผัก สวนครัวด้วยนะคะ ตรงนี้ จะมีชะอมมี ผักหลายๆอย่างอยู่ในสวนนี้นะคะ บรรยากาศ ดีมากเลยนะคะนะคะเป็นบรรยากาศ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เลยพาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศในสวนนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ได้ทำงาน ในวันนี้ก็จะได้มาชมบรรยากาศ ในสวนตอนเช้ากันนะคะ นี่ค่ะตัดเกือบเสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ตัดแล้วก็เลี่ยมเลยนะคะเนี่ยค่ะ บรรยากาศตอน เช้าก็มีแดดจัดมากเลยนะคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ฝนไม่ตกเลยนะคะที่นี่ เป็นหน้าฝนแต่ไม่มีฝนนะ คลิปนี้ ก็จบลงเท่านี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ